ลึกอีกแล้ว
มันจะยกถึงหรือคันยอมจมขนาด ไอ้ยกได้จะได้ปลาหรือไม่แค่นั้นแหละ
ยกได้แต่จะทันหรือเปล่าเท่านั้นเลยใช่ไหม
ทันนะมันจะได้ปลาขึ้นไหมอ่ะ
ตักไม่ได้อีก
ตักไม่ได้แถมยังไม่ได้เห็นปลาด้วยโจรหมด
<laughs> ลองดูลองดู เออ เอ้ยมันดันมีปลาซะด้วยสิไม่ใช่อะไรหรอก อู้หลายตัวเลยทำไงดีเอาดันมาดันมาโอ้โหกระโดดท่านผู้ชมสวยๆเลยดูด้วยครับ ดูด้วยครับ น้ำลึกมากนะมิดคอเลยครับ ปลาก็จะออกอย่างเดียวนะครับโอ้สวยๆโอ้ได้เยอะเลยมันลึกอ่ะโอ้ยปลามันลงไปอยู่ตรงกลางอ่ะฮะ เราก็โอ้โหตักยากซะด้วยสิยกได้แต่ตักไม่ได้นะ แต่ก็ยังดียังดันมาได้นะครับ ยังดียังดันมาได้นะท่านผู้ชม แต่ก็ได้ปลานะแต่ทำยังไงดีอ่ะ เอาอย่างนี้ต้องเอาขายอยาวๆไม่เกี่ยวอ่ะ
โอ้ยไม่เกี่ยว ขายอยาวแต่ขาคนไม่ยาว
เออใช่
ขาคนยืน
เออว่ะ เออเนาะไม่ใช่เออ
มันอยู่ที่คนนะไม่ได้อยู่ที่ยอ
เออ อ๋อแรงเราไม่มีอ่ะนะแต่มันลึกมากอ่ะ
ไม่เราไม่จะยืนยังไงเราหายใจยังไงอะ
เออใช่ใช่ใช่
มันจมอยู่
อ๋อไม่เกี่ยวกับยอไม่เกี่ยวกับยอ
ไม่เกี่ยวกับยอ ยอจะใหญ่แค่ไหนก็ได้ยกไม้ยาวกว่านี้ก็ได้แต่
เออ
ยกไม่ได้
แต่คอมิดแล้วก็เรียบร้อย
ปลามันเริ่มตัวเขื่องขึ้น
อืมโอ้ยเต็มมือเลย เต็มมือเลย เออ
เต็มไปหมดเลย
แบบนี้ต้องเอาเรือเล็ก แล้วก็ติดตรงปลายเรือ
หมายถึงไง
ยกยอนี่แหละ
ยอนะ
เออล่องไปเรื่อยๆ เพราะ
มันไม่ไปเพราะเราเดินไม่ได้ เรือเราต้องพายไปและอย่างหนึ่งพอเรากระดกอยู่ในเรือแล้ว มันกดหน้าจมเรายืนได้ไม่เต็มที่
อ๋อเรือก็จะโอ้โหถ้าเล็กก็จะ
มันขยับขยื่นได้ไงเรือไม่มีตัวยึดเหนี่ยวอะไร
เออโอ้ยกระโดด <laughs> กระโดดโอ้ยเจ้าเจ้าโอ้ เอา โอ้ขี้ผงเยอะ
เพราะเราเดินตามลมอยู่
เออ ได้สี่ห้าตัวสามตัว อืม เออเออ อยากติดมาด้วย ไม่ได้น้ำลึกไป น้ำลึกไปยกไม่ได้อีกแล้ว มีไหม มี เออโอ้โหเป็นฝูงเลย เข้ามาเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็ ไหนก็จะลบทันทีแล้วขยับไม่ได้
ลมจะพาลูกหญ้าไป
อืม
ลมมันจะพาลูกหญ้าไปหา
อืม อืม ดูจากคลื่นน้ำมันลมมันแรงขึ้น เออกระโดดละ โดดละ ติดมา 3-4 ตัวแล้วท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่ ข้างล่างมีคนมาลงแหตั้งหลายเจ้านั่น
เรายกอยู่อย่างเงี้ย เราก็ว่าเดินเดินก่อน ปลาสวายอยู่รอบเนี้ยไม่รู้ตัวถามว่ามัน นอนก็เลย
หลบเข้าไปในพงหญ้าเหรอ
แล้วก็นอนนิ่งๆ
อ๋อ เอ้ยกระโดดก่อนเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหกระโดดก่อนเลยก็ตกใจยังไงนะ
เหลือปาก
<laughs> เหลืออยู่ 3-4 ตัวนะ เออ
ปลาไม่รู้กี่ตัว
กระโดดออกยุ่งยิงยุ่งยิงไปก่อนเลยฮะตอนนี้กระโดดแล้วพ้นเลยนะ หลุดออกไปเลยอ่ะ
ปลาไม่รู้เท่าไหร่
อืม
ปลาไม่รู้กี่ตัวโดด
ก็ตกใจอะดิ ตกใจแล้วมองเห็นเราด้วย โอ้พวกมาหาปลาข้างล่างหลายเยอะคนเลย ไม่รู้ทำอะไรมัน
เดิม พวกเขมร พวกพม่า
หลายคนเลย
ยากแล้วจะไม่มีรอย โดดแน่
ไม่ได้
โดดก็จนมันเข็ดละ โอ้โหลึกแล้วครับท่าน
ตรงนี้จะลึก ยกไม่ได้นะ ลมก็สะบัดไปสะบัดมาขึ้นมั่งลงมั่ง ไม่ได้ไปทางเดียวเลยลม
ไปมา
ไหวไหม มีเห็นอย่างนั้นแล้วกระโดดแล้ว อุ้ยอุ้ยมีปลาจะดูยกไว้ยกไว้ โอ้ยปลาอะไรโอ้ยยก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 ขึ้นยกขึ้นยก โอ้มันจะยกไว้ยกไว้ครับพี่น้องโอ้ยกไว้ยกยกเล็กๆยกเล็กๆอย่าเพิ่งยก
ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
ยัง ไปแล้วเหรอ
ขาดไปแล้ว
โอ้ยตายตายตายพี่น้อง
สวาย8-9 โลได้มั้ง
โอ้ยตายเลย
ไปแล้ว
โอ้ออกไปแล้วครับท่านผู้ชม ตัวเอฟเลยตัวใหญ่เลย
เห็นยัง
เห็นถู เป็น
8 โล9 โล
ประมาณ10เกือบ10 โลเลยโอ้โห โอ้สุดยอดเลยไปไหน โอ้น้ำมัน
ไอ้ ชุดนักเรียนมา
อ๋อ โอ้ยประคองไม่อยู่เลยอ่ะ โอ้
ว่ามันไม่ได้ออกรูมั้ง
ย ไม่ออกข้างบนออกข้างบน
วิ่งดึงลงไปข้างล่างลูดไป
โอ้
ไม่โดน
ตามจนเจอ
โอ้นั่นไง
ขาดเลย
นี่ไง
เบลเลอร์เลยครับ โอ้อย่างนี้เราก็เอาไม่อยู่ดิถ้ายกขึ้นมา
เฮ้ยแล้วปลา ต้มไหมต้ม
โอ้โหเกือบ10 โลครับท่านผู้ชม โอ้ยเอาไม่ได้ปลาตัวใหญ่มากเลยฮะ
ตาใหญ่มายังอ่ะ
โอ้
ยังไม่ได้สั่งเลยแพเพิ่งจะย้ายวันนี้ แพเพิ่งจะย้ายวัน
เฮ้ยตาใหญ่มาลุ้นกับมันดู
ปลาใหญ่มันขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยน่านะตามมาเรื่อยๆนะเขาโอ้โหไปเห็นอยู่ ว่ามีปลาตัวใหญ่
บอกแล้วว่าเดี๋ยวโดน
เออ
เห็นมาได้ทันได้งานเลย
อ๋อจะ
ดูดิ
โอ้ยเขาเอาจนยอทะลุเลยครับท่านผู้ชม จนยอทะลุเลย เอาแล้วต้องซ่อม
โดนเดี๋ยวโดน
อ๋อมีเชือกมาซ่อมอยู่
เปล่าแล้วเก็บเอาจากข้างๆกระชังเราเนี่ยแหละ
เอาปลูกก่อนแล้ว
ถูกแล้วไม่รอแล้ว ภาพนี้เสร็จเลยโดนจนชินแล้ว
น้ำลงมาหลายวันยังไงพี่แดง
ฮะ
น้ำลงมากี่วัน
เพิ่งลงวันเนี้ย เพิ่งลงมัน
ลงตรงนี้ทำไมคลองไหนก็แห้ง
ใช่เพิ่งลงเมื่อวานตอนเย็น เมื่อวานช่วงเย็นเพิ่งจะลง
ใช่
คลองสิบก็แห้งยิ่งข้างบนยิ่งแห้งหนักเลย
ใช่ไงเพิ่งจะลง
เพิ่งจะลงเนี่ยมันในดินยังไม่แห้งเลยเนี่ย
เพิ่งเมื่อวานตอนช่วงใกล้มืดน่ะลง
อืม โอ้ย
ไหลดูดกันหน้าดูไว้ลงหวกขนาดนี้
แล้วนี่กำลังไหลเข้าอีกนะ
นั่นแหละที่ดูดชีวิตเข้าคลองแหละมันลงไวๆเนี่ย อ๋ออย่างนี้ถ้ามันเราจะเอาอยู่เหรอ
ไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ใช่ไหมสรุปแล้วคือไม่ได้เขาแน่ๆโอ้
ยังไงมันก็ไม่ได้ ผมรู้อยู่ แต่อยากให้ดูไง
เห็นหลังไวๆเลยนะแต่อยาก โอ้อยากเห็นโอ้โห
โอ้ยไม่ต้องถามผมหรอกผมเป็นคนยกผมรู้อยู่บอกว่าเดี๋ยวก็ไอ้หยอยหวายก็เอาแบบนี้แหละ
โอ้ยสวยสวยตัวใหญ่เบ้อเอฟเลย ท่านผู้ชม
นี่ยังดี
เล่นซะยอขาดเลยครับโอ
ใช่
้
นี่ยังดียังเจอกันแค่นี้ผมเจอวัน 3-4 เที่ยวบางที
โหเท่าขาเลยนะไม่ใช่เท่าแขนนะเมื่อกี้
8 โล
เออเฉพาะแต่ดูหลังข้างบนกับหัวนะโอ้โหสุดยอดเลย
ประมาณ8 โล
ประมาณ8 กิโลนะโอ้โหน่าจะได้เนอะน่าจะจับได้
ไม่ได้กินผมกะผ่อนลงมาตั้งเยอะเห็นเปล่าวะ
เออผ่อนเพื่อจะไม่ให้เขาตกใจใช่ไหม
ไม่ใช่ผ่อนเพื่อให้มันมีน้ำหนักอยู่ด้านล่าง
โอ้
แต่ขนาดนั้นมันยังแหกเลย
เมื่อกี้เราไม่ลองวางยอแล้วตะครุบตัวเขาเลย
ไม่ได้ สวายตะคุบเดี๋ยวท้องแตก เราเนี่ยท้องแตก
เหรอเออเละมากกว่านี้ว่างั้นเถอะ
มันมีเงี้ยง
อ๋อ
เพราะว่าเรามันวิ่งแล้วมันกลางไง
เออใช่ใช่
ห้ามตะคุบเด็ดขาดเลยปลาสวาย
โอ้
เดี๋ยวไม่เท่าเก่า
เดี๋ยวซ่อมก่อนนะฮะซ่อมยอก่อนนะครับ